อืมอืมอืมเป็นชุดอะไรนะ
เขาทราย
เอามาลงให้มันโดดแล้ว
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
ให้มันโดดแล้วเอามาลงให้มันโดดแล้ว
ถ่ายยัง
หายแล้วเร็ว ให้มันแง่นหมีเน่าอะหมีเน่า เอามาลงเร็วเอามาลง หมีเน่าเร็ว อย่าบังดิ อย่าดื้ออย่าดื้อคนอ่ะอย่าดื้อ
เบนซินสี่สิบสามบาท
ไม่ชอบคนดื้อ
อียี่สิบเฉพาะบางจากนะ